วันเผด็จศึกของเราใกล้เข้ามาแล้วนะ อยากจะปรึกษาว่าเราควรจะเคลื่อนพลยังไงดีคะ
ก็มาทางรถลอยฟ้าสิ ลงจุดรวมพลสถานีสยามจากนั้นเดินเท้า
อืม
มุ่งสู่จุดปะทะพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สะดวกและรวดเร็วดีออก
แต่เราต้องเคลื่อนพลกว่า 5,000 คนเลยนะ การเคลื่อนพลลอยฟ้าอย่างเดียว จะเอาอยู่หรือเปล่า
ไม่เห็นยากเลย ไม่อย่างนั้นเนี่ย ก็ขนกำลังพลทางรถยนต์ส่วนตัว รถแท็กซี่ หรือไม่ก็รถโดยสารก็ได้ สาย 16 15 21 25 40 48 54 73
โอ้ ข้อมูลแน่นนะคะ
พอแล้ว ข้อมูลการเคลื่อนกำลังพลของเราเยอะพอแล้ว แล้วตอนนี้เรารวบรวมเหล่าสาวกมาได้เท่าไหร่แล้ว
แค่เป่าประกาศออกไปก็มีแววแล้วล่ะค่ะ แววอะไรคะ แววว่า ลงแน่นอนค่ะ ใครช้า อดแน่
แล้วเราจะรวมพลกันวันไหน ขออีกทีสิ
26 พฤษภาคม 15 นาฬิกา
อืม ดี งั้นรีบประกาศออกไปเลยนะ ว่าถ้าใครอยากจะมารวมพลกับพวกเรา ให้แสดงตัวก่อนใครในวันที่ 29 เมษายนนี้ ที่ ThaiTicketMajor ทุกสาขา
รับทราบ
Just Loveaholic.
สาวกทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม 26 พฤษภาคมนี้ นัดรวมพลที่ Royal Paragon Hall ซื้อบัตร 29 เมษายนที่ ThaiTicketMajor ทุกสาขา
ด่วน